สำหรับบ้านใครที่มีปัญหาพัดลมไม่หมุนพัดลมหมุนน้อยอย่าเพิ่งใจอ่อนซื้อใหม่นะครับ มันซ่อมได้ลองมาดูกันดีกว่ามาเดี๋ยวแต่ผมขอทำความสะอาดก่อนนะครับ เช็ดใบปุ๊บปุ๊บถอดออกมาปุ๊บแกะออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถอดออกมาอ่านี่คือ C C พัดลมครับนี่ค่า หนึ่งจุดห้า ไมโคร และมันถูกบัดกรีอยู่ เราจะต้องใช้ตัวนี้เลยหัวแรง ANGLEBLUE Number เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ วัตต์แรงนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์หัวโตนะครับ มาดูข้างในกันข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงอ่าเนี่ยด้ามจับถนัดมือครับเป็นแบบยางเรียบมนนะครับ ตรงนี้โค้งมนสามารถกดได้โดยที่ไม่บาดนิ้วมือ ตัวนี้เป็นปลายใหญ่นะครับผมขนาดเอ่อปลายขนาดประมาณสักหนึ่งมิลลิเมตรได้นะครับอ่าแล้วเราสามารถแกะออกมาได้ถอดเปลี่ยนได้นะครับเพราะไอหัวพวกนี้เวลาใช้ไปนานๆแล้ว มันจะสึกแล้วก็เปลี่ยนมันได้นะครับนะและนี่คือแกนเซรามิกนะครับผมเวลาเปลี่ยนก็สับจับใส่อย่างนี้ก็เหมือนเดิมขันเข้าไปเรียบร้อยกันนี่มีสายด้วยนะครับ สายยาวประมาณเท่าไหร่มาดูกันดีกว่าครับสายยาวอยู่ที่ ร้อยสามสิบเซนติเมตรครับผมอ่าหนึ่งเมตรเมตรกว่าๆก็พอใช้งานได้นี่คือไฟแสดงสถานะนะครับ และ ที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดตะกั่วและก็น้ำยาบัดกรีนะครับผมชุดนี้ใช้งานดีแน่นอนครับผมซื้อไปปุ๊บเปลี่ยนพัดลมได้เลยซ่อมพัดลมได้ทันทีนะครับมาเรามาลองซ่อมกันดีกว่านี่เราลองเสียบปลั๊กดูนะครับมีไฟแสดงสถานะ มาบอกแล้วนะครับอ่าแล้วเรามาลองบัดกรีกันดีกว่ามาเลย มาดูกันใกล้ๆมา เริ่มต้นบัดกรีของเก่าออกนะครับนี่มันมันร้อนมากครับตัวนี้พอความร้อนมันถึงเนี่ยนะครับนี่ครับร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยความร้อนถึงปุ๊บมันก็บัดกรีออกง่ายอย่างนี้นี่เองต่อไปเราก็เอา ท่อหดมาใส่นะครับผมท่อหดมาใส่ก่อนแล้วก็ประกอบตัว C ตัวใหม่นะครับค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับผมอ่าทีนี้เราทำการเตรียมสายนะครับสายทองแดงใหม่เราต้องจุ่มด้วยน้ำยาบัดกรีนะมันจะได้บัดกรีได้ง่ายแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมสายเลยนะครับอ่าผมขอเชื่อมสายสักครู่เดียวนะครับจุ๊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 บแล้วก็นี่ก็ต้องทำให้ท่อหดร้อนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ลองประกอบกลับไปดูแล้วมาดูว่าแรงลมเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับมาประกอบแป๊บนึงนะครับจุ๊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 บอ่ามาดูกันครับพัดลมเราใช้เครื่องวัดลมตัวนี้อ่าเรามาวัดแรงลมกันดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนอ่าเออเบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับผมอ่าเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอยู่ที่ สี่จุดห้าครับผม สี่จุดห้า เมตรต่อวินาทีอ่าต่อไปเบอร์สามครับเบอร์สามอยู่ที่เอ้ย ห้าจุดห้า ครับผมอ่าสามเบอร์เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องซื้อพัดลมใหม่แค่มีหัวแรงเราก็ซ่อมพัดลมได้แล้วนะครับ